จะวิ่งแข่งกัน ถ้าพ่อชนะ
ฮะ
ดูต้องเต้นอะไรนะ
อุอีอา
อูอีอา ถ้าพ่อแพ้
พ่อต้องเลี้ยงขนมหนู
พ่อต้องพาหนูไปเลี้ยงขนม
ไปเลี้ยงขนม
โอเค
โอเค
ระยะทางประมาณ
วิ่งไปกลับ
กลับด้วยเหรอ
ครับผม
ไปอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้พ่อจะรอดด้วยดิ เอาล่ะ
โอเค
เอาเป็นว่าน้องก้าวบอกว่าไปกลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไปกลับ เราสองคน ใครจะเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะก็ คนหนึ่งก็จะได้ ดูการเต้นอูอีอู
อูอีอาฮะ
อูอีอาส่วนอีกคนหนึ่งก็จะได้กินขนม
ใช่
โอเค
สามสอง
สองหนึ่งไป ถ่ายถ่ายถ่าย ไปถึงไหน
ถึงรถ
รถ
รอบที่หนึ่ง โอ้ย
ใครใครชนะ
หนู
ฮะ
ใช่ดูชนะ
พ่อพ่อนะอย่างเงี้ยพ่อพ่อรู้สึกว่าพ่อ ก้าวพ่อมันถึงก่อนไหม
ไม่
สรุปเอา
เสมอก็อีกรอบนะฮะ
โอ้ โอ้
ง่ายนิดเดียว
เราตัดสินปะ
ฮะ
ฮะ ตะกี้อาจจะเสมอก็ได้
ใครใครไปแปะรถคนแรกคนนั้นชนะ
คราวนี้ รถอยู่โน่นนะ เดี๋ยว ใครแปะรถคนแรกคนนั้น ชนะ หนึ่ง สองสามไป โอ้หลุมหลุม ว่าต้องหลุม โอ้
สัญญาฮะ
โอเค พ่อแพ้ ได้กินขนม โอ้ย โอ้ยเกือบน็อก